สวัสดีครับมื้อนี้ก็พอกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยคือเก่าเนาะครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวนองก็สิพามาให้อาหารปลาคอครับอาหารบ่าวนองเฮ็ดเองอะเนาะอาหารไอ้ ปั้นก้อนครับผมลองให้ปลาคอเบิ่งเพราะว่าบ่าวนองก็ ไอ้หัดให้เพิ่นกินแล้วครับผมแต่ก่อนเพิ่นก็กินตั้งแต่อาหารของปลาดุกเนาะบ่าวนองก็เลยหัดให้เพิ่นกินครับผมเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็สิพาไปหว่านให้เพิ่นครับผมไปเบิ่งเลยครับผม นี่แหละเนาะครับผมบ่าวน้องกะ เฮาต้องทุบครับ เป็นก้อนกลมๆนี่ครับเฮาก็ ทุบออกให้มัน ประมาณนี้เลยครับให้มันละเอียดอยู่ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าอาหารก่อนของบ่าวน้องกะเอามาให้ปลาคอกินครับเพิ่นก็ต้องทุบออก ถ้าปลาดุกมันยากครับเฮาก็ให้อาหารก้อนเลยปลาดุก นี่ครับ เฮาก็สิ มันก็สิเป็นก้อนกลมๆเฮาก็สิทุบออกก็สิได้อยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เพราะว่ามันก็สิ กินง่ายกว่ากันเนาะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวบ่าวน้องก็สิพาไป หว่านให้เพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะหว่าน ให้ไปเบิ่งปลาคอเลยครับผม นี่แหละครับผมก็ย่างมา ทางนี้บ่าวน้องก็ปลูกกกกล้วยใส่ครับ หดน้ำเพิ่นน้ำแน่เนาะก็เลยเขียวครับผม เดี๋ยวบ่าวน้องสิพาลงไปเบิ่งปลาคอครับ พุ่นแหละครับกระสังปลาคอเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผมพูนพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยพี่น้อง กันยามมื้อเช้าบ้านเฮา นี่แหละครับผม เดี๋ยวบ่าวน้องจะพามาเบิ่งปลาคอครับ พี่ครับทางลงทางของบ่าวน้องเนาะ มาเบิ่งเลยครับเบิ่งกระทากินอยู่พี่แหละครับผู้ เบิ่งครับ กระทากินจะรอจะแลอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาหว่านให้เพิ่นเนาะ ครับเบิ่งเด้อพี่น้องจะรอจะแลจะรอจะแลอยู่ทากินเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้องสิหว่านให้เบิ่ง โอ้แบบพี่น้องเพิ่นก็ กินดีครับ เฮาก็เฮ็ดแบบนี้เพิ่นก็กินได้ดีกว่ากันครับพี่น้อง เฮาต้องทุบออกจักหน่อย เพิ่นก็สิกินดีนี่ครับ ก็สิลอยกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจังซี่แหละครับ สิลอยขึ้นมากิน หูนครับโอ้ เป็นตะเบิงเด้พี่น้อง เลี้ยงปลาคอนี่ก็ เป็นตะเบิงดีครับเดี๋ยวบ่าวน้องสิ ซูมเข้ามาให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะครับเนาะ ปึ๊บผู้เพิ่นลอยกินอยู่ใกล้ๆเพิ่นครับ พูดแล้วครับผม ใกล้ๆพี่น้อง ก็ลอยลองแรงทีครับผม เลี้ยงปลาค่อไว้ก็สิมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็สิขึ้นลอยมากินอ่องลองแรงสินะครับผม นั่นพูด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  แต่ก่อนเพิ่นกินบ่เป็นครับเพราะว่ามันเป็น ก้อนใหญ่เนาะ นั่นครับ พาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆเลยครับ ก็ลอยอ่องล่องแรงครับลอยกินดีอยู่ครับ เพิ่นสิเป็น สิบ่ สวบกินบึมบัมบึมบัมคือพวกปลาดุกปลาอันนี้เนาะครับเนาะ พูดครับ ก็ลอยกินดีอยู่เด้พี่น้อง เฮาก็เฮ็ดแบบ หัดให้เพิ่นกินนำเนาะครับเนาะเพิ่นก็สิ ขึ้นมาลอยกิน ถ้าบ่หัดก็ เพิ่นก็กินบ่เป็นครับ นู่นครับ ว่าแต่หว่านลงเพิ่นก็ขึ้นมากินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับผม นี่ติล่ะ แต่ก่อนเอาให้แบบที่เป็นก้อนนะครับเพิ่นก็กินยาก เพราะว่าเพิ่นเป็นปลาอัน บ่ทันรู้กินเนาะเพิ่นก็กินตั้งแต่อาหารเม็ดของบ่าวน้องเอาให้กินเนาะครับเนาะ บัดทีนี้เฮาก็เลยหัดให้เพิ่นกิน แบบ เป็นก้อนเป็นก้อนก็ หว่านลงเบิดก้อนเลยก็กินยากครับ เฮาก็ต้อง ทุบให้เพิ่นแบบมัน กินได้ง่ายๆเนาะ นี่แหละครับผม เราก็ต้องเฮ็ดหาวิธีให้เพิ่น แบบให้เพิ่นกินได้เนาะครับเนาะ บ่ซั้นเพิ่นก็กินยากแหน่จักหน่อย นี่ครับปลาดุกก็กินดีครับเห็นบ่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ปลาดุกก็อยู่ข้างกันกับของบ่าวน้องนี่เนาะ ครับ แต่ว่าปลาดุกนี่ เป็นก้อนกลมๆเลยเพิ่นก็กินได้ครับ ถ้าปลาค่ออยากกินยากแน่ นี่ครับเพิ่นก็ลอย พากันลอยมากินจังสิดีเด้ครับพี่น้อง ลอยมานำ แพเฮานี่แหละ ก็กำลังเริ่มหัดให้เพิ่นกินนี่แหละครับ นั่นครับ หัดให้เพิ่นกินไปเรื่อยๆจังซี่เนาะ จักหน่อยเพิ่นก็มากินแบบบุบบับบุบบับบุบบับเพื่อพวกอาหารเม็ดอาหารก้อนครับ อาหารเม็ดเท่านั้นเนาะตัวนี้ก็เป็นอาหารก้อนที่บ่าวน้องเฮ็ดเองครับ เฮาก็สิลดต้นทุนลด อันนี้เฮาได้หลายครับ นี่เนาะครับเนาะ ครับเบิ่งตีแหละครับ นี่แหละครับผมมาเบิ่งความแตกต่างเนาะ เฮาให้อาหาร ตัวบ่าวนองปั่นกับไอ อาหาร เม็ดครับผมเบิ่งได้บ่าวนองให้เบิ่งครับ โหครับ เพราะว่ารุ่นอาหารนั่นอาหารปั่นนั่น เฮาทดลองให้เพิ่นกินนะครับเนาะซ้ำเฮาหัดให้เพิ่นกิน แต่ว่าเฮาก็ให้เพิ่นกินอาหารเม็ดประจำแล้วครับพี่น้อง เพิ่นกินดีครับผม โอ้ครับ กำลังลอยมาแซวเลยครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ให้ อาหารขะกันไปนะครับเนาะ ให้สองอย่างครับ ตัวนั้นเฮาก็ หัดให้เพิ่นกินน้ำแน่ โอ้ครับ มากินดีเลยพี่น้องปลาคอก็ เลี้ยง ก็เป็นตะเบิงครับผม กินดีคือกันครับ กินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดีเถอะครับ ลอยแรงแรง พูนพูนพูน นี่แหละครับกับบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะบ่าวน้องก็พามาเบิ่ง ว่าอาหารเม็ดให้เพิ่นกินนำครับผมให้ขะกันไปเนาะ อาหารก่อนอาหารเม็ด อาหารก่อนบ่าวน้องก็ ทุบให้มันมุนเอามาให้กินหัดให้เพิ่นกินเนาะ เพิ่นก็ค่อย สิกินดีครับพี่น้อง นี่ครับผมความแตกต่างของเพิ่นเนาะ นี่ครับ นี่ก็เป็นปลาดุกครับพี่น้องอยู่ข้างๆกันเลยเนาะปลาดุกปลาคอ ก็ให้กินก็ กินดีคือกันครับผม โอ้ครับกินไม่กินดีขนาดไหนครับน้องปลาคอเนาะ สุกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกินดีปู้ลอยอยู่ พูนครับ ก็หลายครับพี่น้อง บรรยากาศรอบสาเฮานี่แหละครับผมเปิดหว่านอาหาร ก้อนลงในหนองมันก็ไล่กินดีด้วยครับพี่น้องพูนทั้งในหนองพุ่นเนาะ นี่แหละครับผม ก็ค่อยไปพ้อกับบ่าวนองในคลิปหน้าเนาะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆแหละครับผม สวัสดีครับ